สวัสดีครับวันนี้ก็ ผมจะมาสอนเรื่องนะครับ การมัดหัวง่ามเวียดนามนะครับ มีคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะครับ ว่ามันมัดยังไง นะครับ เดี๋ยววันนี้มามัดให้ดูนะครับ ก็ ยางเราก็จะแบ่งนะแบ่งไว้นะครับ แบ่งเส้นจะได้รู้ว่ามันเท่ากันเวลาเราทาบเข้าไปอย่างนี้นะครับโอเค อย่างแรกก็ นี่เราต้องมีนี่ด้วยนะครับเอ็นสำหรับมัดนะครับ ถ้าใช้แบบแบนจะดีมากนะครับ แต่ของผมหมด ก็ใช้แบบกลมไปก่อน วิธีมัดก็เหมือนกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คว่ำไปก่อนครับ ยังไม่ต้องดู เราจะกด นี่ก่อน เราจะกดเอ็นกับยางนะครับ ให้มันติดกันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กดก่อนมันจะ ยากนะครับ อย่างเงี้ยกดก่อนให้มันได้อย่างนี้ก่อน จัดนะครับ จัดให้มันเท่าๆกันนะครับ เห็นไหมครับ จัดให้มันเท่าๆกันตรงเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ดึงมา ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ดึงได้มาก่อนนะครับ ดึงมาทางนี้ก่อน เอานิ้วโป้งนะครับ กดไว้นะครับ แล้วก็ ข้างต่อไปก็ กดไว้นิ้วโป้งเอานิ้วกดไว้นะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ เห็นไหม อย่างนี้ ก็อย่างนี้ พันไปก่อนครับโอเค แล้วก็มาดูนะครับว่าพันไปสัก 4-5 รอบ หรือว่า 3-4 รอบก็ได้ครับ มาดูว่าตะเข็บยางสองข้างมันมาเท่ากันไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงแต่ สองข้างเราเนี่ยทำให้มันเท่ากันนะครับ อย่าให้มันเบี้ยวนะครับ โอเค ตอนนี้เท่ากันแล้วครับ แล้วก็พันไปเรื่อยๆครับพันไปก่อน พันไปก่อน พันไปก่อน พันไปครับ ถ้าเป็นยางแบนก็จะพันไม่เยอะนะครับ พันนิดเดียวก็ แน่นแล้วนะ แต่นี่มันเป็น ไอ้ด้ายแบบกลมนะครับ มันมัดยากหน่อย ต้องแบบมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ กดไว้นะครับ นี่ข้างที่มันเหลือก็ตัดทิ้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราพันทับไปหลายครั้งแล้ว ตัดทิ้งกัน โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เนี่ยจะใช้เป็นเข็มกัดก็ได้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ สอดเข้าไปก่อน แล้วก็ ทับนะครับ พันทับมัน2 รอบ 3 รอบก็ได้ ถ้ายางเหลือเยอะก็พันไปเยอะๆก็ได้ นะครับ พันทับไปอย่างนี้นะครับอย่าพัน2 รอบนะครับ แล้วก็ จะเอาปลายของมันนะครับเย่เข้าไป แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ แหย่เข้าไปแล้วก็ จับนะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึง ยางมันจะเข้าไปอยู่ข้างในอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับเราไม่ต้องมาผูกให้มันไม่สวยครับอย่างนี้จะสวยกว่านะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับนี่ สวยงามเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมครับ เราจะ เอาด้ายมัน มาไว้ข้างหลังก่อนนะครับ ด้ายไว้ข้างหลังก่อนนะครับ แล้วก็จัด ให้มันเท่ากันดูให้มันเท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ ทำไวไปก็ ขอโทษด้วยนะครับ ดูว่ามันเท่ากันนะครับ ถ้าพันไป 2-3 ครั้งนะแล้วมันไม่เท่ากันนะครับก็สามารถดึงจัดๆมันได้นะครับ เหมือนเดิมครับดึง ตัวสั้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ม้วนเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับนิ้วชี้เราจะกดไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับจะได้พันง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ นิ้วชี้กดไว้ ดึงมานิ้วชี้กดไว้ ค่อยๆพันไปครับ แล้วก็ ตรงนี้ นี่ทับไปก่อน พันไปก่อน พยายามพันทับนะครับเส้นที่เรากดไว้นะครับ มันจะได้ไม่หลุดเห็นไหมครับเงี้ยได้ละตัดทิ้งได้ละ แล้วก็พันไปต่อครับ พันพยายามเก็บงานให้มันสวยๆครับ บางคนเขาก็ไม่ซีเรียสนะแต่ผมแบบเน้นความสวยงามด้วย นะครับพันเข้าไปกดไว้ พันเข้าไปกดไว้ เหมือนเดิมครับวางไว้อย่างนี้นะครับ พัน ตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็พัน แล้วก็ เห็นไหมครับเอามาสอดตรงนี้นะครับ ดึง แล้วก็ดึงออกไปนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ข้างในอัตโนมัติเลยนะเห็นไหมครับ เรียบร้อย ครับไม่ยากนะครับก็แต่บางคนไม่รู้วิธีเนาะ เรียบร้อยครับสวยงามครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เท่ากันเลยนะครับไม่มีข้างไหนต่ำกว่ากันนะครับเท่ากันเลย โอเคครับไม่ยากครับลองไปหัดไปฝึกดูนะครับ